วัดพระนอน มีพระพุทธรูปนอนหงาย ปาง ถวายพระเพลิงพระบรมศพครับตั้งอยู่ที่ อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีก็อยู่ห่างจากตัวเมืองก็ประมาณ1 กิโลเมตรนะครับมีพระพุทธรูปซึ่งแปลกจากวัดพระนอนอื่นๆก็คือลักษณะนอนหงายนะครับยาวประมาณ2 เมตรเท่ากับคนจริงพระพุทธรูปเนี่ยเคยพบอยู่ฝังดินอยู่นะครับมีการขุดค้นพบวัดนี้สร้างมาตั้งแต่สมัยอู่ทองนั่นนะครับประมาณปีพ.ศ. 2122 เมื่อขุดค้นพบพระนอนแล้วนะครับเป็นพระพุทธรูปหินทรายก็ ต่อมาภายหลังเนี่ยก็บูรณะสร้างวัดขึ้นมาใหม่บรรจุอยู่ใน ศาลาจตุรมุขนะครับหันหน้าไปทางแม่น้ำท่าจีนหรือแม่น้ำสุพรรณนะครับก็ วัดเนี้ยก็บูรณะขึ้นมาใหม่นะครับ ก็เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ แปลกจากวัดพระนอนอื่นๆนะครับก็ถือว่าเป็นวัดที่มีพระนอนที่ศักดิ์สิทธิ์มากเพราะว่ามันเป็นพระนอนที่เก่าแก่แล้วก็ประปางถวายพระบรมศพนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับการขุดค้นพบเนี่ยก็จะพบภาชนะดินเผาอื่นๆเครื่องถ้วยชามสมัยจีนนะครับสมัยอยุธยานะเครื่องถ้วยชามจีนนะเครื่องสังคโลกนะครับวัดพระนอนจังหวัดสุพรรณบุรีครับ